นี่ครับจับเต่าขึ้นมาได้ครับติดอวน มีเพียงกอครับเอาเพียงออกก่อน อืมแป๊บนึง อืม มีเป็นเป็นเพียงอะเป็นเพียง ใช่ไหมเพียงนะ ใช่ไหม อืม อืมเห็นไหมเพียงหลุดแล้ว เพียงหลุดไปแล้วครับเพียงเกาะเตาเดี๋ยวช่วยช่วยเตาก่อน เอาเพียงออกก่อน เพียงออกก่อน นี่เห็นไหมครับนี่ เพียงมาครับมาตอมมากิมานี่เตา เดี๋ยวติดอวนมาครับเอาเพียงออกก่อน โอเค เพียงเราออกแล้วนี่ครับ อืม เอาออกแล้วนะครับตอนนี้เพียงออกแล้วแล้วเราจะทำการปล่อยเตาแล้วนะครับ อ้าวน้องไปแล้ว กดอีกทีนึงกดทีนึง เอาทีเดียว